ครับ สวัสดีครับ ผมนันทิยะ ดารกานนท์นะครับ CEO หรือประธานกรรมการบริหารของบริษัท Winnergy Medical จำกัดมหาชน หรือตัวย่อก็คือ WINMED บริษัท WINMED เป็นผู้นำเข้าและเป็นผู้แทนจำหน่ายและจัดจำหน่ายสินค้าอุปกรณ์ทางการแพทย์ สินค้าทางด้านวิทยาศาสตร์ และก็สินค้าทางด้าน consumer ซึ่งธุรกิจนี้เราทำมาประมาณ 27 ปี ผลิตภัณฑ์ของบริษัทแบ่งเป็น 4 กลุ่มย่อยนะครับ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มธุรกิจทางด้าน Women Healthcare หรือกลุ่มธุรกิจเกี่ยวกับสุภาพสตรี โดยหลักสินค้าตัวนี้คือสินค้าการตรวจมะเร็งปากมดลูก ซึ่งเราเป็นเจ้าตลาดในปัจจุบัน ธุรกิจที่2นะครับก็คือธุรกิจเกี่ยวกับการเก็บโลหิต เทคโนโลยีของเราเนี่ยเป็นการเก็บเลือกเฉพาะส่วนของเลือดที่เราต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็นเกล็ดเลือด ไม่ว่าจะเป็นตัวพลาสมาหรือว่าน้ำเหลือง หรือว่าทางโลหิตแดงก็ตาม นอกจากการเก็บโลหิตแล้วนะครับ ก็ยังมีธุรกิจหมวดที่3ก็คือหมวดที่ทำให้โลหิตเนี่ยปลอดภัยที่สุด สุดท้ายเกี่ยวกับการแพทย์นะครับ ก็เป็นธุรกิจทางด้านการใช้เซลล์บำบัด อันนี้เป็นหมวดของธุรกิจการแพทย์ เรายังมีธุรกิจที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการแพทย์ ก็คือธุรกิจ consumer ก็คือเป็นการกำจัดพาหะติดเชื้อ ก็คือเป็นเครื่องจับยุง เครื่องจับแมลงดูดเลือด แล้วเราก็มีครบวงจรนะครับ ตั้งแต่นอกบ้านมาจนถึงในบ้าน เครื่องใหญ่จนถึงเครื่องเล็ก นอกจากนี้ก็จะมีธุรกิจ innovation กึ่งๆทางด้านการแพทย์ กึ่งๆทางด้าน consumer อันนี้ก็ธุรกิจของ WINMED ในปัจจุบันครับ Key success ก็คือว่าเราเป็น first comer ในแทบจะทุกตลาดที่เราครองตลาดอยู่ เรามีโอกาสที่จะจับมือกับบริษัทชั้นนำของโลก ตั้งแต่เขาเริ่มต้นธุรกิจมา จะเป็น partner กันมายาวนานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูงสุดก็ 27 ปี การที่เราเนี่ยทำธุรกิจเฉพาะทางด้านไฮเทค มันมีกำแพงทางการเข้าตลาดนี้พอสมควร เนื่องจากการที่บริษัทบริษัทหนึ่งจะคิดค้นเทคโนโลยีเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างแรกคือต้องใช้เงินมหาศาลเพราะกว่าจะผ่าน clinical stage 1 2 3 ต่างๆนานานะครับเพื่อที่จะจดทะเบียนในตลาดนั้นๆ จุดแข็งของเราก็คือว่า partner ของเราเนี่ยก็มีการ innovate ตัวเองเช่นเดียวกัน มีการคิดค้นเทคโนโลยีอื่นๆที่จะต่อยอดในธุรกิจนั้นเหมือนกัน การที่เราจับมือกับ partner ที่ดีมาตั้งแต่เริ่มเนี่ย partner เหล่านี้ก็สามารถจะต่อยอดแล้วเราก็จะเป็น partner กับเขาในธุรกิจอื่นๆที่เขาจะให้มา แล้วก็เราเองเนี่ยเรียกว่าเป็นเจ้าตลาดอยู่ประมาณเบอร์1ถึงเบอร์3ของตลาดในหลายๆด้านที่สำคัญอีกจุดหนึ่ง เรามีแผนก business development คือหาสินค้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยทางบริษัทเนี่ยมี pipeline สินค้าค่อนข้างเยอะเลือกที่จะนำเข้ามาช่วยคุณภาพชีวิตของคนไทย ในจุดยืนเหล่านี้เนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราต้องการที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจมากขึ้น ก็คือการเข้าตลาดหลักทรัพย์นั่นเอง คู่ค้าของเราส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทมหาชนเช่นเดียวกัน การที่เราเป็นมหาชนก็เพิ่มความมั่นใจให้เขาได้ว่าบริษัทของเราเนี่ยมีศักยภาพแข็งแกร่ง นอกจากนั้นเนี่ยเราได้มีเงินทุนเข้ามา เราสามารถที่จะขยายงานได้ค่อนข้างเร็ว growth story ในธุรกิจของเราเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงครับ